สวัสดีครับเพื่อนๆ สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายซีเกมส์รอบรองชนะเลิศ อินโดนีเซียชนะเวียดนาม 3-0 เซต 30-28 25-19 และ 25-18 อินโดนีเซียแชมป์เก่า 2 สมัยซ้อน ผ่านเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่ 3 ส่วนไทยออกนำก่อน 2 เซต แต่กลับมาพลิกแพ้กัมพูชา 25-18 25-21 21-25 16-25 และ 10-15 กัมพูชาชนะไป 3-2 เซต ทำให้ทีมชาติไทยเข้าไปชิงเหรียญทองแดงกับเวียดนาม ส่วนกัมพูชาเข้าไปชิงเหรียญทองกับอินโดนีเซียแชมป์เก่า